หลักธรรมบำเพ็ญทรงคุณโสภา พระจริยวัตรที่แจ่มสดใส เยี่ยมยนต์พักแย้มงามแผ่น้ำพระทัยส่องสวัยแม้แดนป่าดง
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท เป็นโครงการที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากร ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีสายพระเนตรอันกว้างไกล โดยทรงให้ความสำคัญและเห็นถึงความสำคัญ ของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ทรัพยากร และการสร้างจิตสำนึก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม แก่ปวงชนชาวไทยและประเทศไทยเป็นล้นพ้น
ให้ก้าวตามต่อ มีคำสอนของพ่อนำทางต่อไป
โรงเรียนบ้านทรายทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ได้น้อมนำแนวพระราชดำริดังกล่าวมาขับเคลื่อนดำเนินการดังนี้ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีวัตถุประสงค์เพื่อ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และทรัพยากร และเพื่อการสนองงานในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนทั้งสามด้าน ห้าองค์ประกอบ มีดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการ การมีส่วนร่วมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การจัดการบริหารนโยบาย วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย วัตถุประสงค์ของอพสท จัดให้มีแผนงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในแผนงานประจำปีของโรงเรียน การจัดการเรียนรู้ บูรณาการผ่าน แปด กลุ่มสาระ เพื่อให้นักเรียนได้ซึมซับการเรียนรู้เกี่ยวกับพันไม้ ผ่านสาระการเรียนรู้ต่างๆ แบบไม่รู้ตัว ด้านที่สอง การดำเนินงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง การจัดทำป้ายชื่อพันไม้ หลักการ รู้ชื่อ รู้ลักษณ์ รู้จัก โรงเรียนบ้านทรายทองได้จัดทำป้ายชื่อพันไม้ในการเรียนรู้ การกำหนดพื้นที่การศึกษา สำรวจจัดทำผังพันไม้ และศึกษาพันไม้ นำข้อมูลมาจัดทะเบียนพันไม้ และติดแสดงป้ายชื่อพันไม้สมบูรณ์ นำไปสู่รู้ชื่อ รู้ลักษณะพันไม้ รู้จักการใช้ประโยชน์ของพืช องค์ประกอบที่สอง การรวบรวมพันไม้ข้าวปลูกในโรงเรียน หลักการ คลุกคลี เห็นคุณ สุนทรี จัดให้มีการนำพันไม้เข้าปลูก จัดให้มีการศึกษาธรรมชาติ สำรวจภูมิศาสตร์ของพื้นที่ ตามหลักของพันไม้ เพื่อกำหนดชนิด การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ รวมถึงการเลือกใช้วัสดุสำหรับปลูก และจัดทำผังภูมิทัศน์แสดงรายละเอียด การจัดหาพันไม้การเพาะปลูก จากนั้นทำการศึกษาพันไม้หลังการปลูก โดยการบันทึก การดูแลรักษา การเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัย องค์ประกอบที่สาม การศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ หลักการ รู้การวิเคราะห์ เห็นความต่าง รู้ความหลากหลาย พืชศึกษาที่โรงเรียนบ้านทรายทองเลือกศึกษาเชิงลึกคือ ข้าวโพด ได้ทำการศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ ข้อมูลพื้นบ้าน ข้อมูลพันไม้ การสืบค้นข้อมูลด้านพฤกษศาสตร์ การศึกษาพันไม้ที่สนใจอย่างละเอียด องค์ประกอบที่สี่ การรายงานผลการเรียนรู้ หลักการ รู้สาระ รู้สรุป รู้สื่อ โรงเรียนบ้านทรายทองได้สรุปผลการเรียนรู้ คัดแยกสาระสำคัญ จัดหมวดหมู่ จัดระบบข้อมูล และการเขียนรายงานในรูปแบบการบูรณาการ โดยใช้ภาษาสื่อที่กระชับได้ใจความ รวมถึงวิธีการรายงานในรูปแบบต่างๆ แบบเอกสาร แบบบรรยาย แบบศิลปะ และแบบนิทรรศการ องค์ประกอบที่ห้า การนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา หลักการ นำองค์ความรู้ที่เป็นวิทยาการเผยแพร่ เพื่อให้เกิดความรู้ใหม่ โรงเรียนบ้านทรายทองมีการนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โดยการบูรณาการผ่านการเรียนการสอน การใช้สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ บันทึกข้อมูล รวบรวมเป็นข้อมูลธรรมชาติวิทยา รวมถึงการเผยแพร่องค์ความรู้ การใช้ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ผลการดำเนินงาน สภาพแวดล้อมทั่วไปของโรงเรียน มีความสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น น่าอยู่ โรงเรียนมีบรรยากาศสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีความเบิกบาน มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม บุคลากรและผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบ มีความซื่อตรง มีความเพียร อดทน มีความซื่อสัตย์ เอื้ออาทร ผลการดำเนินงานของโรงเรียน นักเรียนและชุมชน มีส่วนร่วมในการใช้สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้